โอเคนะฮะ กลับมาอีกครั้งสำหรับรายการ PHZA Castgaming นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Sword Art Online Eternal World เหมือนเคยนะฮะ ก็เราจะมาต่อกันนะฮะ โอเคโหลดเลย ลุยเลยนะฮะ นี่ฮะ หลังจากที่ต่อตอนนู้นนะฮะ ที่คลิปแรกนะฮะ มา เราไปกันเลย ไปไหนดีอะ บนล่างซ้ายขวา ลาลาลา เฮ้ยสวยว่ะ สวยว่ะตอนไอ้เบะอะไรวะ อะไรเอ้ยคายนี่หว่ามาได้ไงวะ อะไรวะ เฮ้ย คุณเหมือนรู้ทางนะ คุณช่วยฉันได้ไหมนิดหน่อยเอ้ยคุณช่วยฉันนิดหน่อยไหม อ่ะอ๋อได้ ฉันคิริโตะ คุณคือ ฉันชื่อคายยินดีที่ได้รู้จัก โอเค งั้น มุ่งตรงไปที่ อะไรวะทุ่งหญ้ากันเลย คาย join party นะฮะ ไปลุย อันนี้ อันนี้ไม่ได้กด shift นะฮะ แต่แบบนี้จะกด shift หาเรื่องเหรอขอทาง ท็อปอาร์ตฟิลไป ตาตาละอะไรวันนี้หมา โอ้ นั่นมันหมาป่า ทำ ทำไมไม่ลองฆ่ามันดูล่ะคาย อ่ะหยุดก่อน ฉันเนี่ยนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันช่วยเอง ไปเลยนะ ขาย โหสองคน จะสู้เหรอสองคนนะเฟ้ย นี่ โอเค น่าจะง่ายสำหรับสองคนนะ อ่ะถูก ตึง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 ฟันทิ้ง รอดได้ไงเมื่อกี้รอดได้ไง ใครบอกไม่รอด โอเคนะ เดี๋ยวคุยเรื่องระดับความยากแบบนึง คือ เออมานึงขอแปลก่อน มันน่ากลัวนะ แต่สุดท้ายคุณก็ เอ้ย เธอก็ให้ฉันสู้ เออ อะไรเนี่ย โอเค งั้นง่ายสำหรับสู้นะฮะ โอเค ถ้าเป็นกลุ่ม หมาป่าเยอะกว่านี้เหรอ จุดจุดจุดโอเค ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ โอเค คุยเรื่องวุฒอะโอเค คุยเรื่องระดับความยากสักครู่ คืออยู่ไหนวะ ไหนวะ เออ ผมปรับเป็น normal เหมือนเดิมนะ ก็คือไม่อยาก easy นะ เดี๋ยวโกงไป ก็ตรงนี้เป็นพวกหน้าต่างไอเทมนะ ซึ่งไม่มีอะไรเลย skill ก็ไม่มี โอ้ต้องหกสิบสี่ เลเวลขึ้น โอ้ลาลา แบบนี้เหมือนตอน beta เลย ลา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  เอาไร เอาละ ก่อนที่เราจะเข้าไปมากกว่านี้ ดูที่บ้านสังสีเงิน มันจะมี อ๋อ มันจะเป็นโซนปลอดภัย โซนปลอดภัยเหรอ ไม่มี monster ใช่ คือสามารถฮิวเลือดได้ด้วย ปกติจะมีอยู่ใน dungeon โอ้โอเค ไปไปไป go go เนี่ย ตาย โอเค อุ้ย กระตุก เยอะโล อ๋อเป็นไรเนี่ย ซื้อ เออ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องไฟเหรอ เนี่ยชอบอ่ะ คือตรงเนี้ยแต่ แต่ อ่ะทำไมมึงต้องมาลงคิริโตะ ฮะ ตายไป ตายไป โอ้อะไร animal แบบไปดีกว่า หยุด แล้วมันอะไรอะไรมีอะไรเหรอข้างหลังไง โอเคดูเหมือนจะเก่งนั่นนะระวังด้วย โอ้จะรอดไหมเนี่ย เอื้อคายตาย ขอเชื่อให้มึงตาย เออ ทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย มาตีเทพกูนะเอื้อบอกว่าอย่า หาเรื่องเหรอ อืม อ่ะหลบได้บอสดุ แอบคายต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 าย อ่ะโลปีก กวนต้นมากอ่ะจุก โหน่าจะหิวของมาเนี่ย โอเคอีกนิดเดียวลุยกันเลยค่ะ ได้เลย เทพถูกพิทักษ์ จบ What the fuck วุ้ยจบ คอยฝากด้วยเทพทูจะตายแล้ว เย้ เนี่ยคาย level up เย้เป็ด ฮะอ่ะโอเคไหม บอกฉันเกี่ยวกับ ไอ้บอสนั่นดิ โอ้อีอะไรไม่รู้ อ่านตัวเองขี้เกียจแปล รู้เรื่องแต่แปลไม่ถูก โอเค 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 มีพิซซ่าอยู่สั่งพิซซ่ามาแล้วไป เดี๋ยวเจอกันคิโตะเฮ้ย มีอะไรเหรอ ปุ่มล็อกเขาอยู่ที่ไหนอะฮะมันอยู่ตรง ด้านล่าง วัฒนเมนูไม่ใช่เหรอ อ้าวแต่มันไม่มีนี่ What you talking about? มันพูดเรื่องอะไรเฮ้ยทำไมมันไม่มี System ซัมมอนี่เอื้อตรงวะ This is what อะประมาณไหนสงสัยเป็นอีเวนต์มั้งโอ้ ฉันรู้ แต่ว่า แล้วพิซซ่าของฉันล่ะมันยังจะห่วงพิซซ่าอีกเนาะ เนี่ยดูนะ ถ้าพวกเราเราเราไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ อะไร เอช จี เอ็ม เฮ้ย โก้พิซซ่า เอ้ยคิดดิ้งไม่รู้ดิ โอเคอ่านเอาเองนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือเคลียร์เกม โอเคฉันจะรีบไปเมืองต่อไป นายจะไปกับฉันไหม ฉันมีเพื่อนที่มาจากอีกเกมหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวฉันจะเจอคุณโอเค อย่าตายนะ อ้าวใครไปซะแล้ว no ตอนนี้ฉันควรรีบ ไปจากที่นี่โอเคไปเลยคิริโตะ โอเคสิบสามนาทีแล้วอ้าวเอาไง จะจบแค่นี้ไหมหรือว่าไป part สอง เอ้ย part สาม โอเคนะเดี๋ยวไปต่อ part สามแล้วกันเนาะสิบสี่นาทีนะหันมาก ก็มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่อะนะจริงๆไม่ใช่บอกเกมไม่ค่อยมันนะคือมันมีแค่ intro นี่ก็แบบ กินเวลาไปมากโอเคนะฮะก็ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ฮะเจอกัน part สามฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye